เอาจริงๆผมอาจจะเห็นต่างกับทุกคนนิดนึงนะเขาอาจจะบอกว่า ในชีวิตของเราเนี่ยมีสติอยู่แล้วนะไม่งั้นไม่สามารถใช้ชีวิตได้อะไรเงี้ย ผมมองต่างนะ ผมมองว่าสติที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยผมไม่เรียกว่าเป็นสติที่แบบครบถ้วนกระบวนความอะ เราอย่าลืมนะว่าเราสามารถใช้ชีวิตโดยไม่มีสติได้ เราเคยขับรถไหม ถามผมว่าขับรถไม่มีสติขับได้ไหม ได้ครับ แล้วเราขับตามอะไรเราขับตามระบบสัญญา สัญญากับสังขารแค่นั้นครับระบบสัญญามันจำได้ระบบสังขารมันปรุงได้เราทำแค่นั้นแล้วเราขับรถที่ผ่านมาเราเคยแบบเมาขับรถไหมไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าเชิญชวนนะแต่ว่า เราน่าจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้ถูกไหมแบบว่าดื่มๆแล้วขับรถกลับอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ได้มีสติแต่ขับกลับได้เพราะอะไร เพราะจิตเพราะระบบของขันธ์ห้าทำงานตลอดไงขันธ์ห้าเกิดดับตลอดมันมีสิ่งที่เป็นความจำเกิดขึ้นพอจำได้เป็นไงเราก็คิดต่อถูกไหมคิดต่อให้ขับไปทางนี้ไม่มีสติใช้ชีวิตได้ครับ ใช้ชีวิตได้เลย เราเดินเดินอยู่เราไม่ใช้สติได้ไหมได้ครับเราก็เดินตามความเคยชินไงเดินตามระบบสัญญาไงเคยเดินมาแล้วทำไมจะเดินไม่ได้ เนี่ยคือจิตแบบเกิดดับวินาทีนึงเป็นแบบหมื่นๆครั้งอะนะครับแบบเราไม่สามารถที่จะจับความเร็วตรงนี้ได้แล้วมันก็เราก็ทำแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วดังนั้นเราสามารถใช้ชีวิตได้ครับ แต่ทำไมเวลาที่เราขับรถครั้งแรกเราถึงต้องใช้สติเป็นไหม ขับรถครั้งแรกไม่เคยขับเลย ไม่เคยไปทางนี้ด้วย เวลาต้องตั้งใจใช่ไหมต้องตั้งใจขับใช่ไหม ต้องโฟกัสใช่ไหมต้องใช้สติใช่ไหมอันเนี้ยต้องใช้ ต้องตั้งสติเพราะอะไร เดี๋ยวขับชนเดี๋ยวหลงเดี๋ยวเลย ถูกไหม ดังนั้นมนุษย์อ่ะจะมีสติเมื่อเราต้องการใช้มัน หรือเราจะฝึกมันแค่นั้นเอง ถามว่าสติโดยธรรมชาติมีไหมมีแหละแต่ว่าเราไม่เอามาใช้ไงเราชอบแบบเผลอเลอปล่อยแฮนด์ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย ทำงานอยู่ก็เบลออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีสติ ประมาณนี้ครับ อ๋อนี่คำถามต่อมาคือสติต้องฝึกไหมฝึกไว้ดีครับ สติจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะทำให้เราเจริญ ในทางโลกและทางธรรมนะสติคือธรรมชาติรู้ สติคือการระลึกรู้อะ ระลึกรู้สิ่งไหนมันก็จะไปรู้สิ่งนั้น นะตัวจิตที่แบบว่ามีสติก็จะไประลึกรู้ถึงสิ่งนั้นเราจะไปเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นอีกทีนึง นะครับพอเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเป็นผู้รู้ไม่ใช่ผู้เป็นสิ่งนั้น เหมือนเราเห็นตัวเองโกรธอะพอเราไปรู้ความโกรธความโกรธมันอยู่ภายใต้อำนาจของเรา เราสามารถบังคับบัญชาไม่ใช่บังคับบัญชาดิเราสามารถที่จะมองเห็นมันแล้วสามารถสร้างเหตุและปัจจัยใหม่ให้กับมันได้ เลือกได้ว่าจะให้มันดับหรือจะให้มันเป็นต่อ ถูกไหมแต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาจิตหลงยึดเข้าไปแล้วก็รับเต็มๆนะ สติกับจิตไม่เหมือนกันเหรอครับสำหรับผมนะขออธิบายแบบโดยความเข้าใจส่วนตัวนะเวลาเกิดอารมณ์อะไรกับจิตเราไม่ถูกรู้เนี่ยจิตไม่มีสติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกรู้แล้วจิตได้รับรู้สิ่งนั้นตามความเป็นจริงอันนั้นเรียกว่ามีสติ ก็คือจิตอ่ะมีหลงกับยึดเอ้ยไม่ใช่มีหลงกับยึดมีรู้กับหลง ถ้าจิตไม่รู้จิตก็หลงไม่มีสติ ถ้าจิตรู้จิตไม่หลงก็จิตก็มีสติ ทันไหม คือจิตอ่ะโดยธรรมชาติเวลาเกิดอารมณ์อะไรเข้ามาปรุงแต่งอ่ะจิตจะไม่รู้ ถ้าไม่รู้ปุ๊บก็ไปเป็นสิ่งนั้นไงเป็นไปตามสิ่งที่มาปรุงแต่งเกิดการกระทบอะไรก็หลงไปตามนั้นอันเนี้ยไม่มีสติ แต่จิตที่ถูกสิ่งที่ปรุงแต่งมาแล้วถูกรู้โดยกระบวนการหนึ่งที่เกิดจากการฝึกจากเราเนี่ย มันจะถอนออกมาจากความหลงมาเป็นความรู้พอรู้ปุ๊บอารมณ์ที่ถูกรู้มันจะหาย นั่นแหละธรรมชาติของจิตการฝึกจิตจะรู้ได้ยังไงคะว่ามีการพัฒนาแล้ว มีความเบาสบายมีความสุขมากขึ้นจะรับรู้ได้โดยตัวเองเลยเราจะรับรู้ได้เป็นปัจเจกเลยรู้เลยว่าเฮ้ย มันเบาขึ้นนะมันแฮปปี้ขึ้นมันสบายใจขึ้นมันแบบ ต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับ